ไง มีอะไรให้เอามั่งเนาะ มีหลายอย่างนะจ๊ะทุกท่าน เอา โอ้ย แคบหมูก็แพงนะ แคบหมูนู่นนะ ไม่ใช่ถูกๆเด้ แคบหมูก็ได้ ว่าจะมาซื้ออะไร มีอะไรมา อาหารทะเลเราก็ กุ้งก็น่ากินอยู่เด้อ ตัวใหญ่ นี่เอ็นหอย เอ็นหอย ปลาแซลมอน แซลมอน อันนี้ขายเป็นถุงใหญ่เลยเนาะ ถุงละเท่าไหร่ เขาบอกว่าสปา 28 อ้าว สปาหรือว่าลดราคานั่นนะ ลดราคา 28 นั่นนะ เขาบอกนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเบคอน เบคอนเอาไปผัดมาม่าก็อร่อยนะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผัดมาม่าอร่อย ไหน เนื้อสเต็ก วันนี้เราจะกินอะไร จะกินอะไรจ้าวันนี้ อันนี้ก็ลูกชิ้น วันนี้เราจะทานอะไรดี วันนี้เราจะทานอะไรดี เดินเลาะและเลาะและเลาะและมา เดินเลาะและเลาะและมา โอ้ย มี คืออะไร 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 เอา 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 จะไม่ให้เห็นพวกเหล้าพวกเบียร์นะ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเขา ก็ส่วนโดยรวมนะคะ โดยรวมหลังจากเลิกงานก็เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนทุกวัน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ บาย